มาพูดสิ่งที่ว่าคนส่วนใหญ่ชอบเข้าใจผิดเกี่ยวกับคนใต้ คือชอบคิดไปเองว่าคนใต้ต้องผิวดำเหยียดแหมจังหวัดไหนก็มีขาวมีดำไหมคะเราใส่อะคะลูกครึ่งจีนมันก็มี ข้อ 2 บ้านติดทะเลสบายจัง แล้วไม่ใช่กูออกจากบ้านปุ๊บกูเห็นทะเลก่อนไปโรงเรียนทุกวันไม่ใช่ แล้วแต่ภูมิภาคแล้วแต่พื้นที่ ข้อ 3 คือพวกมึงชอบเข้าใจผิดกันเองว่าเวลาพูดภาษากลางงั้นเราต้องใส่รอเรือไว้ทุกคำแบบนี้ กูไม่ได้ใส่รอเรือทุกคำแค่เป็นคนที่พูดรอเรือควบกล้ำชัด เราชอบอะไรไม่ชอบอะไร เราชัด แล้วก็อีกข้อหนึ่งพวกกูไม่ได้ยิงกันทุกที่ค่ะ ไม่มีการวางระเบิดกันทุกที่นะคะ เป็นบางจังหวัดเท่านั้น อย่าเข้าใจว่าอิงไปเรียนพร้อมกับการหลบลูกกระสุนด้วย มันไม่ใช่ ข้อหนึ่งสุดท้ายแล้วคือคนใต้ทุกคนไม่ใช่อิสลาม ภาคใต้เป็นภาคที่ diversity มีความหลากหลาย อย่าเข้าใจผิดว่าอิงต้องเจอเพื่อนแล้วอัสสลามอะลัยกุมอะไรอย่างนี้ทำไมอิงไม่ใส่ผ้าคลุม หลายคนเข้าใจผิดมากว่าอิงเป็นอิสลามใช่ไหมไม่ใช่นะคะ